สวัสดีค่ะ พบกับครัวแม่ผึ้งในช่วงรีวิวของนะคะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องทำแซนด์วิชสุดง่าย สวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ ทุกคนเครื่องทำแซนด์วิชที่แม่ผึ้งสั่งทางออนไลน์มาถึงแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตากล่องก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันเลยค่ะ ว่าเครื่องจริงๆเนี่ยจะสวยแล้วก็น่ารักน่าใช้ขนาดไหน สั่งไปเป็นเครื่องสีชมพูนะคะ มาตรงปกมากๆ สีสวยหวาน นี่จะเป็นคู่มือการใช้แล้วก็จะมีเมนูอาหารพร้อมรูปภาพให้ด้วย โอ้ยน้องน่ารักไม่ไหวเลยค่ะ สีชมพูน่ารักปุ๊กปิ๊กมาก ปลั๊กเขาจะเป็นสามตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวแปลงมาให้ด้วย ซึ่งสามารถเสียบใช้กับไฟฟ้าที่เมืองไทยได้เลย นี่ค่ะ เสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวเครื่องของน้องชมพูก็ดูน่าใช้เลยนะคะ จับถนัดมือมากๆ ส่วนด้านในก็เป็นเทฟลอนอย่างดีนะคะ นี่สองด้านเลยก็จะช่วยทำให้เครื่องร้อนดีด้วย ดูขนาดนะคะ ประมาณฝ่ามือค่ะ เกือบฝ่ามือเลย เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ นี่ สิบสาม เซนค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะประมาณ สิบเอ็ด เซนนะ มาดูการใช้งานนะคะ สำหรับเครื่องที่เป็นเตาอบหรือว่าเครื่องทำขนมปังแบบนี้เราต้องวอร์มเครื่องดูก่อนนะ พอเสียบปลั๊กไปนะคะ ไฟเขาก็จะขึ้นแบบนี้ ก็คือกำลังทำงานแล้วค่ะ ส่วนตัวเครื่องก็ร้อนแล้วค่ะ ร้อนเร็วเลย ไฟก็จะดับตัดนะคะ เมื่อร้อนได้ที่ เปิดขึ้นดู นี่ค่ะ ร้อนเลย ร้อนเร็วมากๆ ทุกคน ตรงนี้ก็จะมีคำเตือนนะคะ ว่าจะมีความร้อนออกมาจากบริเวณนี้ เราก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ จะมีควันนะคะ ขึ้นมาจากตรงด้านนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ในการเผาเตาหรือว่าวอร์มเตาครั้งแรกก็จะมีควันขึ้นมาค่ะ แต่ในการใช้งานครั้งต่อๆไปก็จะปกติแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะคะ เมนูอาหารมากมายเลยที่เราสามารถทำแซนด์วิชทานได้ เครื่องนี้ยังสามารถใช้ทอดไข่ดาวแล้วก็ไข่เจียวเพื่อทำแซนด์วิชได้ด้วยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะสาธิตการทำอาหารเช้าแบบง่ายๆค่ะ เป็นแซนด์วิชแฮมกับชีส อันดับแรกก็จะใส่เนยลงไปเล็กน้อยนะคะ ทาให้ทั่วเลยก็จะทำให้ขนมปังเราค่ะ หอมอร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ติดเครื่องด้วย ใส่ขนมปังนะคะลงไป เสียบปลั๊กแป๊บเดียวค่ะ เมื่อไฟตัดนะ เราก็จะได้เป็นแซนด์วิชที่น่าทานแบบนี้เลย ร้อนเร็วมากทุกคนเครื่องนี้ หอมน่ากินอดใจไม่ไหวเลยค่ะ เป็นมื้อเช้าที่ทำง่ายมากๆ นี่แซนด์วิชแฮมชีสยืดค่ะ มาทานด้วยกัน ถ้าใครสนใจเครื่องทำแซนด์วิชแบบนี้นะคะ แม่ผึ้งจะใส่ลิงก์แนะนำไว้ให้ในคอมเมนต์ แวะไปดูได้เลยจ้ะ